ในช่วงที่ผ่านมานะครับมีหลาย ๆ ท่านที่มีเกณฑ์รายได้ครบ หนึ่งร้อย เหรียญหรือ ยี่สิบห้า เหรียญก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเมื่อครบกำหนดการจ่ายเงินตามที่ Facebook ระบุแล้ว และก็เกิน เจ็ด วัน ตามที่แจ้งแล้วเงินก็ไม่เข้าบัญชี ได้รับข้อความการแจ้งเตือนจาก Facebook ยกตัวอย่างเหมือนในภาพนะครับ นั่นแปลว่าของเรานั้นมีปัญหาเรื่องชื่อบัญชี นะครับ การรับเงินไม่ตรงกับชื่อที่เราให้ไป ซึ่งส่วนใหญ่หลายคนนั้นใส่ชื่อบัญชีรับเงินเป็นภาษาไทย ซึ่งระบบจะไปแปลงให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ และจะมีตัวสะกดที่ไม่ตรงกับชื่อเราที่เป็นภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชน ฉะนั้นใครที่ใส่ชื่อบัญชีรับเงินเป็นภาษาไทย แนะนำให้ไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ส่วนในเรื่องของภาษีที่เป็นภาษาไทยนั้นก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่บัญชีรับเงินของท่าน ชื่อและนามสกุลจะต้องเป็นภาษาอังกฤษที่ตรงกับบัตรประชาชน เพื่อวันหนึ่งจะได้ไม่มีปัญหาการจ่ายเงินจาก Facebook แล้วต้องมาอัปเดตทีหลัง แล้วก็เสียเวลาออกไปอีกหลายวันนะครับ ฉะนั้นบัญชีการรับเงินชื่อนามสกุลให้เป็นภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนแบบเป๊ะๆนะครับ สวัสดีครับ